โอเค สวัสดีครับ วันนี้ครับนะครับ อยู่กับพี่บ่าวนะครับ วันนี้เรามาสาธิตการขายยานะครับกับ NPC ครับผมนะ ไม่ว่างานจกปูนนะครับ จกสายไฟครับผม เราสามารถไปขายยากับ NPC ได้ตลอดครับ NPC มันจะ drop นะครับ ทั้งเมืองเลยนะครับนะ ในเมืองหลักครับนะ มันจะสมทุกหนึ่งทุกหนึ่งชั่วโมงครับนะ มันจะเกิดมาครับนะ NPC นะ มันอยู่อยู่แถวแอบตามซอกตามซอยครับนะ ข้างถนนถนนครับ เราต้องดูให้ดีครับผมนะ เราวันนี้ก็เรามาดูกันเลยครับ อันดับแรกครับผมนะ ขโมยสายไฟครับผม เราเรากดกันเลยครับผม นะครับ ดูว่าจะทันไม่ทันนะครับ โอ้โห ไม่ทันนะเปล่าครับ โอ้โห ไม่ทันนะผมนะ spark ทันทีครับผมนะ หรือว่าในการที่แบบ มันเอาง่ายคือแบบมันคุณโดนสายไฟช็อตนะครับ เนื่องจากสายไฟล้มเหลวนะ ประมาณนั้นนะผมนะ อ่ะ นะครับ โอเคนะครับ เราก็มาจกกันต่อครับผมนะ ไม่ได้จกดินะครับ ขโมยครับผมนะ ขโมยขโมยครับ ไม่ได้จกกับขโมยนะ อ่ะ มาดูกันต่อครับ ตอนนี้เราก็ <coughs> มารอบสองครับผมนะปุ๊บปุ๊บคือต้องใจต้องทินครับ อย่าตื่นเต้นครับผม ถ้าตื่นเต้นคือจก คือขโมยไม่ได้ทันทีครับผมสี่วิทันหรือเปล่าปุ๊บนะครับ ทันครับผม อ่ะ พอทันแล้วครับ เราก็รอแบบขโมยให้มันเสร็จสิ้นครับ แล้วเราก็ไปตามหาจุด NPC ที่เราจะขายของสิ่งกฎหมายครับผม ราคาดีด้วยครับ แล้วก็จุดฟอกด้วยครับนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ขายกับ NPC เลยก็แล้วกันนะครับ โอเค จากนั้นเราครับ เราไปจกสายไฟกันเสร็จแล้วครับ ต่อไปนี้เราก็นะครับ ตามหา NPC เจอครับพ่อค้าอันธพาลครับ จากนั้นเราก็กดอินครับนะ ปุ๊บนะครับ มันจะขายได้ครับนะ มีสายไฟสามเส้นก็ขายไปสามเส้นครับนะครับ ถ้าสมมุตินะครับ มันขายไม่ได้ครับผมนะ นะครับ เรากด เอฟ เจ็ด มาครับ มันก็จะบอกนะครับ มันก็จะบอกว่านะครับ อ่า เอ็งแย่แล้วพ่อหนุ่ม มีคนกำลังแจ้งตำรวจ คือสรุปก็คือขายไม่ได้ครับผมนะ โอเค รู้เรื่องครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวกันไปก่อนครับ สวัสดีครับ